โอ้เนาะ ปลาใช่ไหมคะ
นู่นไงนู่นไงนู่นไง
อย่าไปใกล้นะคะ
โอเค ที่ไง
โอ้
โอ้
เอายื่นมือจ้าอย่างนั้นจ้ะเดี๋ยวมันก็มากิน
มันก็มากิน
ไปกับแม่ไหม
ไปเลย บายบาย เลี้ยงปลาก่อนเสร็จนะ เลี้ยงปลาเสร็จ ดูดิ นี่ แม่นั่นแหละที่มัน กระโดด โอ๊ย
โอ้ยตัวใหญ่เยอะเลยเนาะ
บายบาย บายบาย
โอ้ไม่หนูโยนอย่างนี้สิคะถ้าหนูโยนขึ้นข้างบนมันก็ติ ตกตรงนี้ค่ะ
มาตกตรงนี้
ค่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวล้างมือค่ะเดี๋ยวล้างมือนะคะ
มันก็มานู่นไงนู่นไงนู่นไง
ค่ะค่ะ อุ้ยสีอะไรนั่นน่ะสีอะไร สีทองใช่ไหม
ไม่ใช่
สีแดงเหรอ
ใช่แล้ว อ่ะ
ปลาเยอะเลยนะคะ
รองเท้า
โอ้รองเท้าเหรอ มันเดี๋ยว
โอเค นั้น
วันนี้มาให้อาหารปลานะคะ ดูเด็กๆให้อาหารปลามีความสุขมากเลยน้องกันนะมา
โอ้ นั่นคืออะไร
น้องกันมาให้อาหารปลาไหม
โอ้นั่นคืออะไร กี่การไหม
โอ้ตัวใหญ่มากเลย
นี่ไงเยอะแล้ว
มาช่วยพี่
ให้ด้วยให้
มาช่วยนะน้องน้ำหนึ่งให้อาหารปลานะคะ
พาเพื่อนมาด้วย
โอเค
กันจำเรื่องเมื่อวานได้ไหม เด็กฝรั่งนิ้วหลุดนะ ฮ่านิ้วอย่าง นิ้วลูฟี่
ระวังตกน้ำด้วยนะ
ตกที่ไหน
บอกพี่ชินนะระวังตกนะ
กด
ระวังตกน้ำด้วยนะ
ให้ไป
มาเด้อ
โอ้สั่ง
อาซานมานี่สิจะข้อตรงนี้อาซาน
กินดูนะโยนให้1 เม็ด
โอ้ปลาสีอะไร
จ้า
นี่ปลาสีอะไรเนี่ย
ปลาสีทองปลาทองปลาทอง
อะไร
ปลาทองเหรอ เอาให้เพื่อนช่วย
น้องทองน้อง
โอ้มีเยอะเลยหลายตัวเลย
ด้วยเหรอ เอาให้เพื่อนช่วย
โอ้ปลาว่ายเข้าไป
เอาให้เพื่อนช่วย
ค่ะเอาให้พี่เลี้ยงด้วย
คิดดูดิแค่เราเอา
เลี้ยงด้วย
ถ้ามันเปิดแล้วเราเอาปืนในยิง
จ้ะ
ช่วยแล้ว
มาไว้เราเอาไว้ตรงกลางตรงนู้น
อันนั้นไม่ต้องไปคืนหรอกหนูก็เอาวางไว้ตรงนี้เดี๋ยวคุณหมอก็มาเก็บเอง
ให้มันไปรวมกันแล้วเรายิง ได้แน่นอน ได้ประมาณ 10 ตัว
พวกนี้อ่ะ
要不要娘啊？
สนุก
搞下还开管。
เคาะมาไว้ข้างบนเนี่ยรอมันแห้งแล้วก็เผา
ทำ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 
หรือว่าไปโยนไว้โน่นให้มันเผาเลย เนาะเดี๋ยวเคาะมันเดี๋ยวกองไว้นี่ก่อน
เมื่อกี้ปลายิง
ปลาค่ะ ให้พี่ช่วยเลี้ยงเหลือไว้ให้น้องนิดนึงอู้ตัวใหญ่มากเยอะด้วยนะคะ นี่ถ้าคนไม่ขโมยก็เยอะกว่านี้อ่ะเนาะ
คนไม่ขโม
ขโมยเยอะ
ย
จ้าขโมยเยอะ
ขโมยเยอะ
คนนิสัยไม่ดีเยอะ
โอ้ อร่อยมาก
น้องการรถใครนั่นน่ะ ฮะ อ๋อรถชินน่าเหรอ ระวังนะอย่าออกไปถนนใหญ่นะ
ไปไหน
เก่งแล้วซื้อให้ น้องกันคันหนึ่งเลย
อากู ใช่ไหม
จ้า จ้าจ้า
เอาให้ตังเลย
ไม่เทหรอกไม่เทหรอกค่อยๆให้สิ อ้าวเดี๋ยวตกนะ
นี่ตะกะไก
<laughs>
ไว้ตรงนี้ก่อน อ้า ไป
ไม่หรอกบริเวณนี้ก็พอไงที่อื่นแล้วก็เอาเกาะเอาขยะออกนะ พวงมักง่าย เดี๋ยวตกเดี๋ยวตกค่ะเดี๋ยวตกค่ะ
เอาดิมา นี่มาก่อน
อยู่ทางนี้อยู่ทางนี้อยู่ทางนี้
เอามา เอาก่อน
ค่ะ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 
เอามาก่อน
คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะดูสิคะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาดูใหม่นะคะ
เดี๋ยวก็มาดูใหม่
ค่ะ
นู่นนู่นนู่นไงนู่นไงนู่นนู่นนู่น ต้องเช็ดมือก่อนมือ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปล้างมือค่ะ คลิปนี้ไว้แค่นี้กันนะคะฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สายน้ำชาแนลด้วยนะคะ